สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็พามาแซ่บกับ กุ้งเผาจ้า กุ้งแม่น้ำเผานะคะ เผาไหม้ไปหน่อยนึง ดูสิทุกคน ไหม้ <laughs> แล้วก็มีตำแตงมาแก้เลี่ยนหน่อยนะคะ เนาะ เพราะว่ากินไปกินมาอาจจะเลี่ยนได้เนาะ เพราะกุ้งเขาก็มันเนาะ นี่เลยจ้า พอเผาแล้วก็มาตำแตงมาอะไร ไหม้เลยจ้ะ ข้างล่างยิ่งอันนี้เลยนะ ไหม้เยอะ <laughs> น่าจะเหลือไม่กี่ตัวนะที่กินได้ ทุกคน <coughs> มาเลยจ้า มาแซ่บด้วยกัน สบายดี สบายดีเด้อ ทุกๆคน ทั้งบ้านเฮามาเด้อจ้า กินนำกันเด้อ ห่างหายไปโดนเด้ ห่างก็กลับมา <laughs> บ่มีเวลาว่างเลย ทุกคนคะ จิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้ใส่แก้วใสเนี่ยจ้า ตำเองกับมือเลยจ้ะ ทุกอย่างคือทำเองหมดเลยเนาะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเพราะว่ามันไม่มีคนถือกล้องหรือว่ามันไม่ค่อยสะดวกอะเนาะ ผักเครื่องเคียงก็มีแตงกวาแล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็สลัดคอสนะคะ สลัดอะไรอะ ออร์แกนิกเหรอ คล้ายๆผักกาดหอมเนาะ แต่ก็ไม่ใช่นะ โอ้ ทุกคนดูสิ แซ่บมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก กุ้งเขาก็เป็นคงแบบว่า รสชาติเดิมอะเนาะ <laughs> กุ้งอะคือเก่า น้ำจิ้มมาแซ่บมาก เพราะว่าเราก็กินบ่อยอยู่ โอ้โห แซ่บจริง ทุกคนตรงนี้อยากกินนะคะ กินแล้วปวดหัวทันทีเลยเนาะ คือมันเป็นอะไรนะ ของเสียของกุ้งอะเนาะ เขาจะมาเก็บตรงนี้แหละ ตำแตงก็อร่อยจ้าไม่เผ็ดวันนี้ไม่เผ็ดมาก ใส่มะกอกด้วย ตำแตงนะจ๊ะ มีตันปลาร้าด้วยจ้ะ ลูกค้ามา มาจ้ะต่อกันเลยแครอท
เอาพริกไทยขวดหนึ่งจ้า ขายของอีกแล้ว โอ้โห ลูกค้าก็
ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหา มาค่ะทุกคนต่อ ร้อนๆอยู่เลยนะเนี่ยอุ่นๆไม่ใช่ร้อนๆหรอกอุ่นๆเนาะทุกคน ไหม้ไปหน่อยนึงเกรียมๆไปหน่อยนึง ว้าวน้ำจิ้มแซ่บมากเลยทุกคน นัว นัวปลาแดกนะ ปลาแดกปลากระดี หอมหอม เนี่ยทุกคนดึงออกจากหัวเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยอย่ากินนะคะ กินแล้วก็ปวดหัว กับมันเขาเนาะเดี๋ยวนะ มามามา ต่อค่ะทุกคน เพื่อนๆขาดตอนไปหน่อยเนาะ โอ้เนื้อ มาลงไปว่ายน้ำก่อนแล้วกัน มันสดๆอะเนาะมันก็เลยหวานอะ ทุกคนมันหวาน หอม ถ้าเราเอามาเผามันจะหอมนะกุ้งอ่ะ ทุกคนมีอีกตอน เห็นแล้วหิวแม่นบ่มาเด้อจ้า เมื่อแล้วหนึ่งกอ ผัก มีต่อนด้วยนะทุกคน มีต่อนปลาร้าด้วยจ้า ทุกคนข้างล่างก็จะไหม้หน่อยนะ <laughs> เกรียมไปหน่อยนะคะ เกรียมจนไหม้ติ แซ่บเวอร์ โอ้แม่เจ้า ไม่ไหวมั้ง อ้าว นอกนั้นก็จะเหลือแบบว่าตัวไม่ไหม้นะจ๊ะ <laughs> เผ็ดเผ็ด กินไปกินมาก็เผ็ดนะจ๊ะ ทั้งกล้ามทั้งกามทั้งกามทั้งกล้าม หวานอร่อยมาก ครับครับ ก็ตำบักหุ่ง ไม่ต้องอยาก วันนี้มันแซ่บมากจริงทุกคน บ่ได้หลอกเด้อแซ่บแห้ง พอละตัวมันนะเดี๋ยวจะไปเล็มหัวมันข้างหลังแล้วกัน <laughs> ใช้เวลา ซื้อมาจากโลตัสนะจ๊ะกุ้ง โลละ429หรอ ประมาณเนี้ย เราซื้อมาโลกว่าเนาะเราทำต้มยำด้วย ทำต้มยำไป8ตัว ทั้งหมดมันได้28ตัว โลกว่า เรามาคำนวณดูแล้วตกตัวละ20 25 สตางค์ หมดนะจ๊ะหมดตำแตงหมด หอมปลาร้ามากปลาร้าปลากระดี ผสมกับปลาร้าปรุง มันก็เลยออกมาแบบว่า แซ่บๆ <laughs> ผักรองจาน แครอท มีประโยชน์ ลูกมะกอก หมดนะจ๊ะอันนี้ก็หัวมันเนาะเดี๋ยวขอไปแคะข้างหลังแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าจะแคะตรงนี้ก็ใช้เวลาเดี๋ยวนะ ยังไม่อิ่มนะที่จริงกินได้อีก <laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะไม่ค่อยมีคนติดตามแพรวาพาแซ่บเลยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูนะคะ